นี่ก็มาแต่งกิ่งต้นนี้ตอนแรกโดนลาใบติดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ทั้งต้นเลย
ก็เอาตัว JC Go 1มาฟื้นเนี่ยโอ้โห ใบใช้ได้ครับแล้วก็อันนี้เดี๋ยวจะแต่งทรงกิ่งไว้อันนี้คือมีกิ่งต่ำแล้วก็เคลียร์ออกละ นะครับเหมือนเดิมเวลาเราแต่งเราก็จะไล่จากข้างล่างนะพี่เนาะซ้ายขวาหน้าหลัง เนี่ยอันนี้ก็ขนานกันเป๊ะเลย ขนานกันเป๊ะก็ถ้าเลือกได้อันนี้ใหญ่กว่า
โอ้ข้างหลังออก
เราก็จะเอานี้ออกเลยใช่ เพราะนี่แนวโน้มต่ำด้วยนะครับ
พวกแขนงพวกนี้เราออกเลยอาจารย์
แขนงถ้าไม่โดนแสงเอาออกเลยครับแต่ถ้าบางที่สมมติผมเปรียบเทียบเนาะ
ค่ะ
มันเพิ่งโดนลาใบติดใหม่ๆ
ค่ะไว้
แล้วข้างนอกมันทิ้งหมดเลย
ค่ะ
แขนงในเราเอาไว้ก่อนได้
ขาดขาดขาด
เพราะอะไรแขนงในมันยังเอาไว้ช่วยดึงอาหารได้ เหมือนกันบางทีโดนแมลงโดนลายแดงแล้วใบข้างนอกทิ้งแต่อันเนี้ยข้างนอกเต็มผมจะไม่ไหว
ค่ะ
ถ้าข้างนอกเต็มนี้เราก็เคลียร์ไปเลย อันนี้กิ่งประธานทำหน้าที่ออกซ้ายขวาหน้าหลังอันนี้กิ่งหลักเห็นไหมอันนี้แง้มหนังสติ๊ก นี่ แง้มหนังสติ๊กคืออะไรอย่างที่บอกเมื่อกี้พอมันไปหลายทางตรงเนี้ยมันก็จะไปไขว้ข้างบน
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยเราพยายามคุมให้ไปทางเดียวไปเลย
เป็นไหมอันนี้แห้งนะแต่ว่า
เนี่ยไปทางเดียวไปเลย
อันนี้ก็
อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ไปทางเดียวเลย เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันครับ
อืม
โอเค
โอเคโล่ง
อันนี้คือเอาเฉพาะใหญ่ๆแต่ถ้าต่อไปมันมีกิ่งแขนงเล็กๆไว้ได้
ค่ะ ค่ะเก็บไว้ ค่ะ
ถ้าชุดไหนโดนแสงไว้ได้หมด
อือฮึ
ครับ
เนี่ย ไล่ละก็อันนี้สวยแล้วนะเนี่ย1 2 3 4 5เนี่ยพอดีเลย คราวนี้ที่จะต้องตัดสินใจผมขออนุญาตกิ่งนี้นิดนึง
ค่ะ
เพราะว่ามันซ้อนแบบอมโลกเยอะอันเนี้ยนะครับ
เอาออกเลย
ใช่อันนี้มันเป็นร่องที่แล้วตรงเนี้ยมันมีกิ่งสวยอยู่แล้ว
ค่ะ
มันมีกิ่งสวยตรงเนี้ยพอได้อยู่แล้วเพราะนั้นกิ่งเนี้ยผมจะไม่ไว้ดีกว่า
โอเคจะ
แล้วมันหลุดมันจะลดการเกิดโรคได้เยอะเพราะอันนี้มันจะไม่เหมือนแค่ขึ้นคู่ครับ
ออก
อันนี้มันขึ้น3มันจะเป็นแอ่งเลย
นี่ออกเลย
อันต้องออกเลย แล้วก็เนี่ยอันนี้ประธานสวยอยู่คราวนี้พอประธานเราเอาตรงนี้ออกตรงนี้โน้มเดี๋ยวกลางประธานหมุนอยู่แล้วครับเนี่ยประธานกำลังจะหมุนนะเนี่ยประธานกำลังจะหมุน
ค่ะ ตรงนี้เลยก็
อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับเป็นกรณีพิเศษซึ่งมันเป็นแอ่ง มันเขาเรียกว่ามันขึ้นไปหลายด้าน
เสียง
เราก็เลยต้องขออนุญาตเอาออกเลย
ก็ถ้ามาแบบนี้ไปมันง่ายกว่าไหม อ่ะเอาได้
ใช่เฉียงปักฉลามให้ออกนอกต้น น้ำจะได้ไม่ขังแล้วก็ไม่ไหลไปที่ร่อง แต่เนี่ยเดี๋ยวพอตัดปุ๊บเดี๋ยวสักประมาณ สักพักเดี๋ยวมันก็หลุดครับหลุดแล้วก็เดี๋ยวตรงกลางมันก็จะรัดตรง พี่ระวังโดนกิ่งประธานนะ เบาๆนะพี่
ครับ
ได้
อ๋อไม่น่าเดี๋ยวตัด
ได้ไม่หนักไม่หนัก
เฮ้ยเสียวเสียวเสียว
โก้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 อย่าให้โดนกิ่ง
อย่าให้โดนอย่าให้โดนประธานนะพี่ อันนี้ดีหน่อย อันนี้เป็นเลื่อยพับแบบ SK5 นะครับ ก็จะไม่เป็นสนิมแล้วก็ สังเกตเวลาเลื่อยเนี่ย ขี้เลื่อยมันจะออกตามรู มันก็เลยไม่ติด นะครับ เป็นเลื่อยบางประเภทเนี่ยเลื่อยทีมันจะติดละ แล้วก็
สวยค่ะ
นี่ แล้วก็เดี๋ยวเอาคิ้วมาพ่น
หิว
เนี่ย ตรงนี้เห็นไหมครับ ทรงมันได้อยู่นะ
ค่ะ
<laughs> แต่ต้องอะไรครับ เหมือนเดิม 1 2 3อันนี้ขอไปทางเดียวครับ
ค่ะ
เนี่ย ถ้าตรงนี้ดึง ตรงนี้ดึง ตรงกลางเนี่ยผมบอกเลยหมุนได้แล้ว
ดี
แต่ถ้ามีบันไดเดี๋ยวพี่มาเล็มเล็กๆหน่อย
ค่ะ
เล็กๆหน่อย
ครับ
เพราะว่าถ้ามันเยอะมากมันจะบุ่นไม่ค่อยดี
เลยนี่งั้น
อันนี้ก็ใจเด็ดมากเอาออกเลย เพราะว่า
ออกเลย
มันติด3ด้าน ถ้าติด2ด้านผมยังอนุโลมนะ แต่อันนี้มันติด3ด้านเลย
นั่นสวยเลยไหม
อันนี้
เนี่ยรู้เลยเนี่ยเดี๋ยวอันนี้จะไปทางนี้
ค่ะ
อันนี้มาทางนี้
โอเคอันนู้น